เลือกตั้งนายกเล็กแก่งเสี้ยน อดีตแชมป์เก่า แพ้ขาดลอย ส่วนอดีตนายกเบิ้ม จากคณะก้าวหน้าคว้าที่สอง ด้านรองเอ๋จากทีมพลังกาญจน์ ชนะขาด คว้าเก้าอี้ไปครอง ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากกรณีสิบตำรวจโทเสน่ห์ดำดี ปลัดอบต.แก่งเสี้ยน ผู้อำนวยการการเลือกตั้งท้องถิ่นประจำอบต.แก่งเสี้ยน ได้ลงนามประกาศผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนตำบลแก่งเสี้ยนอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีเรื่องให้มีการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแก่งเสี้ยนขึ้นมาทดแทนตำแหน่งที่ว่าง เนื่องจากนายจักริดมหากิจวรกุลอดีตนายกอบต.แก่งเสี้ยนถูกนายอำเภอเมืองกาญจนบุรีมีคำสั่งให้พ้นจากหน้าที่เนื่องจากศาลให้เป็นบุคคลล้มละลายและได้มีการเปิดรับสมัครนายกอบต.แก่งเสี้ยนขึ้นระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเลือกตั้งนายกอบต.แก่งเสี้ยนในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่การเปิดรับสมัครนายกอบต.แก่งเสี้ยนขึ้นมาดำรงตำแหน่งที่ว่างนั้น ปรากฏว่านายจักริดมหากิจวรกุลได้สิทธิ์และมีคุณสมบัติในการลงสมัครรับเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่ง โดยการสมัครมีผู้สมัครจำนวน สาม คน ประกอบด้วย นายสมชายฟักทอง อดีตนายกอบต.แก่งเสี้ยน อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี ลงในนามคณะก้าวหน้าเบอร์หนึ่ง นายจักริดมหากิจวรกุล อดีตนายกอบต.แก่งเสี้ยน อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี เบอร์สอง และนางอำไพฤทธิ์คำรบ อดีตรองเออายุ สี่สิบแปด ปี ลงในนามทีมพลังกาญจน์เบอร์สาม ล่าสุดเมื่อเวลา แปดนาฬิกาวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งนายกอบต.แก่งเสี้ยน ได้ทำการเปิดหีบลงคะแนนพร้อมกัน ซึ่งอบต.แก่งเสี้ยนมี สี่ หมู่บ้าน หก หน่วยเลือกตั้ง ผู้มีสิทธิเลือกตั้งจำนวน สี่พันเก้าร้อยสี่สิบสาม คน โดยตลอดทั้งวันผู้มีสิทธิ์ต่างทยอยกันมาลงคะแนน บรรยากาศโดยรวมค่อนข้างคึกคัก จนกระทั่งเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ประธานกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งของแต่ละหน่วยเลือกตั้งได้ประกาศปิดหีบพร้อมกันทั้ง หก หน่วยเลือกตั้ง จากนั้นจึงเริ่มนับคะแนน โดยมีประชาชนที่ให้ความสนใจเดินทางไปคอยลุ้นผลคะแนนกันอย่างหนาตา ซึ่งเจ้าหน้าที่ใช้เวลาในการนับคะแนนแต่ละหน่วยเลือกตั้งประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง จึงแล้วเสร็จ หลังจากนั้นได้ทยอยนำบัตรเลือกตั้งไปที่สำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลแก่งเสี้ยน เพื่อให้คณะกรรมการตรวจสอบความถูกต้อง ก่อนที่จะนำผลการนับคะแนนของผู้สมัครแต่ละคนไปประกาศขึ้นบอร์ดขนาดใหญ่ที่เตรียมเอาไว้ จนกระทั่งเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีจึงดำเนินการแล้วเสร็จทุกขั้นตอน สำหรับผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการดังนี้ นายสมชายฟักทองผู้สมัครคณะก้าวหน้าเบอร์หนึ่งได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า คะแนน นายจักริดมหากิจวรกุลอดีตนายกอบต.แชมป์เก่าเบอร์สองได้ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า คะแนน และนางอำไพฤทธิ์คำรบหรือรองเอที่ลงสมัครในนามทีมพลังกาญจน์เบอร์สามได้ สองพันสี่ คะแนน รวมผู้มาใช้สิทธิเลือกตั้งจำนวน สามพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด คน บัตรดี สามพั สองร้อยเจ็ดสิบแปด บัตร คิดเป็นร้อยละ หกสิบเก้าจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ บัตรเสีย เจ็ดสิบสาม บัตร ไม่เลือกผู้สมัครรายใด เก้าสิบหก บัตร คะแนนที่ออกมาส่งผลให้นางอำไพฤทธิ์คำรบ หรือรองเอผู้สมัครหน้าใหม่ ที่ลงในนามทีมพลังการ ได้เป็นว่าที่นายกอบต.แก่งเสี้ยน ด้วยการเอาชนะนายสมชายฟักทองผู้สมัครจากคณะก้าวหน้า ที่ได้คะแนน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า คะแนน ห่างกันถึง แปดร้อยหกสิบเก้า คะแนน แต่ที่น่าตกใจก็คือการที่นายจักริดมหากิจวรกุล อดีตนายกอบต.แก่งเสี้ยน แพ้การเลือกตั้งอย่างขาดลอย เพราะได้คะแนนเพียง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า คะแนน จากจำนวนผู้มาใช้สิทธิเลือกตั้งทั้งหมด สามพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด คะแนน จากผลคะแนนที่ออกมาดังกล่าวล่าสุดเมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบเก้า นาทีนายอัครนันท์ การกิตินันท์หรือสสกอฟ สสกาญจนบุรีพรรคเพื่อไทยเขตหนึ่ง นายจรัญยิ่งพินโย ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยสมาชิกอบจ.กาญจนบุรีทีมพลังการ รวมทั้งชาวบ้านที่ให้การสนับสนุน ได้เดินทางไปแสดงความยินดีต่อนางอำไพฤทธิ์คำรบ หรือรองเอว่าที่นายกอบต.แก่งเสี้ยนคนใหม่ ที่บ้านพักส่วนตัวในพื้นที่ตำบลแก่งเสี้ยน อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักและชื่นมื่น
เสริมนิดนึงจากที่สสได้พูดไปแล้วเนี่ย ในความรู้สึกของ เราที่เราทำงานกันมาเนี่ยสสได้เป็นคนผลักดันทุกอย่างแต่สิ่งต่อไปนี้เราก็ต้องพึ่งสสในการทำงบประมาณทุกอย่าง
ค่ะ
นายกคนใหม่เนี่ยเราก็ต้องอาศัยพวกเราเนี่ยแหละ
ค่ะ
อบจเป็นแม่งานใหญ่ถูกไหม
ค่ะค่ะ
มีรัฐมนตรี
ค่ะ
อยู่ในอยู่ในทีมงานใหญ่ มีสสเนี่ยถามละความรู้สึกอะ ต่อไปเนี้ยแก่งเซียนต้องเปลี่ยนแปลงแน่นอนอย่างที่เขาว่าเนี่ยโอเค
ค่ะใช่ค่ะ
อ่าทุกคน
ดูความก้าวหน้า
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอภัยฤทธิ์คำลบ ผู้สมัคร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหมายเลขสาม ดิฉันขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลแก่งเสี้ยน สี่หมู่ที่ไว้วางใจดิฉัน ได้คะแนนเทมาทุกคะแนน ดิฉันจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ให้สมกับที่ประชาชนไว้วางใจในการเลือกมาในครั้งนี้ กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านค่ะ